คือหมอครับผมอยู่บนอวกาศมานานไม่มีแรงโน้มถ่วงนานมันทำให้ผมมีปัญหาตอนอยู่บนพื้นโลกอ่ะช่วยรักษาให้หน่อยได้ไหมครับ
Reliant has developed a regimen to acclimate individuals like you to full gravity.
เรามีวิธี รักษาอยู่นะ
It's a routine procedure and irreversible.
มันทำได้สบายๆเลยแล้วก็รักษาง่ายๆหมื่นบาทนะครับทำแล้วหมอ
Excellent! Let's begin.
มาทำกันเลย
And
โอ เค
you're done.
จบ แล้ว
You should feel the difference immediately.
น่าจะรู้สึกความแตกต่าง แล้ว
Just take it easy for a half hour and enjoy.
โอเคครับผมไอ้ Space เป็น trait ที่เราเลือกมาตอนแรกเลยนะครับที่มันทำให้เรามี stamina บนอวกาศเพิ่มขึ้นแต่ว่ามี stamina บนพื้นโลกน้อยลงผมเห็นว่าเราวิ่งบนพื้นโลกบ่อยมากเลยเอามันออกดีกว่าครับเลือกมาเองก็เสียตังค์เองครับผม <laughs> ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Starfield Part ที่หกครับผมใช่ต่อจาก part ที่แล้วเลย part ที่แล้วเราได้บอกเกี่ยวกับไอ้ Starborn เก็บเพื่อนๆเรา
You can gloat all you want, so long as you tell me how you came by that possession in the first place.
แล้วแล้วเขาให้ วาง artifact บนเครื่องนี้แล้วที่เราไปซื้อมา โอเคครับเพิ่มไปอีกชิ้นแล้ว
There on vacation, running.
ไปคุยกับวลาดิเมียร์ว่าไงวลาดิเมียร์มีอะไรครับ
Oh, sorry.
อ๋อ ขอโทษนะ
Was just doing some math in my head.
คิดเลขในหัวอยู่นะ
Trade the gabs with you.
มี อะไรบ้างตอนนี้ฮะ
You had a hell of a shake, getting bullied in the void.
อืมได้บูลลี่ใน The Void มา โดนเยอะเลยนะ
Starborn sure know how to make an entrance.
Starborn ได้รู้ วิธีเปิดตัวนะ
Ready to head back out there?
พร้อมออกไป พร้อมกลับไปหรือ
The Eye can help you find the artifacts,
ยังล่ะ เดี๋ยวไอนะ ช่วยให้นายหา
but I'm afraid she's blind to our new competitor.
artifact ได้ แต่ว่าหาไอ้ Starborn พวกนี้ไม่เจอเลยพร้อมแล้วไหนเอาข้อมูล artifact ที่ได้มาสิ
Double check the safety and locks wherever you go, okay?
เช็คอีกครั้งนะก่อนที่จะไปอ่ะ
Exploration's dangerous, even without some nefarious group trying to kill you.
การค้นหามันอันตราย อ่ะนะ ก่อนมันอันตรายตั้งแต่ก่อนที่มีไอ้กลุ่มพวกนี้พยายามจะฆ่านายแล้วโอเคครับผม
I hope you are satisfied with the quarters available to you.
โอเคครับเราได้ภารกิจใหม่มาแล้วนะครับคือไปสองดาวนี้แต่ว่า part ที่แล้วมันมี Power from Beyond นี่นะครับมันมี Large Anomaly อยู่ขออนุญาตไปดูก่อนสักนิดนึงโอเคครับผมตรงนี้มันมี Large Anomaly อยู่นะครับน่าจะเป็นไอเสาตรงนั้นอีกแล้วเปิดสแกนเนอร์ทางนี้ใช่ไหมโอเคโอเคครับถึงแล้วที่เป็น Large Anomaly ครับผมไหนขอสแกนสักที มีแค่นี้ใช่ไหมหรือมีอีกมีอันนู้นอีกโอ้ไกลแปดร้อยเมตรไปครับวิ่งกันขาลากอีกแล้ว โอเคครับถึงสักที gravitational anomaly ความผิดปกติ ในแรงโน้มถ่วงนะครับ ไหนอันนี้เป็นอะไร เป็นแค่ให้สแกนเหมือนกันเหรอ เอ้ครับผมมันมีตรงนู้นอีกอัน ไกลลากเหมือนเดิมไปลากขาไปครับ ครับผมนี่อีกอันหนึ่ง โอเคครับแล้วมันก็ไปตรงนู้นอีกหกร้อยเมตรโอ้ย เป็นเอาโพสต์ร้างนะครับมันไม่ใช่ แหล่งพลัง มีคนอยู่ครับ จัดการให้หมด หลับไปเฉยๆนั่นแหละ มีใครอีกไหม เหลืออยู่หนึ่งคนท้วน อืมข้างในโอเค เลยมันเลยมันเลยบูกันสักหน่อย นั่งคุยกันทั้งวันเดี๋ยวเบื่อ มาครับไหน อืมตาย ไม่ใช่จะรีโหลด ไหนอีก อันนี้เป็นล้าน โหแล้วเจ้ เจ้โหดมาก นั่นแหละยิงครับสุดยอด
Victory! Gone. Always worth checking. Never know what you might find in their pockets.
ขอกระสุน ระเบิดครับ กระสุน โอเค อีกไหม อะไรย่า อะไรไม่รู้แต่เราเก็บไปก่อน ไหนครับมาให้หมดมาให้หมด ไอ้พวกนี้ ชอบไปยึดที่คนอื่นแล้วพอเราจะมาเข้ามาดูหน่อยก็ ยิงเราอย่างเดียวเลยไม่ถงไม่ถามสุขภาพเลย หมดไหมครับ หมดไหมครับ พลังเราทำอะไรได้ ว้าว ทุกอย่างมันลอยไปหมด ห้องน้ำ ห้องเก็บของ หมดไหมครับ ถ้าหมดแล้วขอรูด อยู่กับมีมาเพิ่ม ระเบิด อย่าให้เอาปืนกระบอกนี้มายิงมันแรงมันแรง หมดครับ ไปเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ โอเคครับผมข้างนอกมีแลนด์ไม้ด้วย ไม่มีอะไรแล้วนะดาวนี้ มีแต่ anomaly ที่เราดูไปแล้ว ในที่สุดก็เจอครับอย่างไกลเลยแล้วยังอีกสามร้อยเมตร โอ้ my god อ๋อเจอสักทีนะครับ ให้วิ่งหาสักไกลเลย สรุปคือมันต้องตามไอ้ที่สแกนเนอร์เราเป็นแวบๆไงครับมันต้องตามทางที่สแกนเนอร์เป็นแวบๆนี้มา โอเคครับไปรับพลังกัน ร้อยครับเป็น portal Doctor Strange มาอีกแล้วไปเข้าไปข้างใน รับพลัง นะยังคงคอนเซปต์ มาบังทางตลอดเกมนี้ รับพลังเราก็ได้ vision เหมือนกันนะครับ อืมสัญลักษณ์
If you are free soon, could we talk?
ถ้าเกิดว่างๆขอคุยกันหน่อย อะไรครับ การเดียนอะไรเนี่ย หายตัวได้ด้วยอือหือ โอ้แล้ว ตายแล้วหาย อะไรอ่ะ ไปครับได้พลังใหม่มาแล้วพลังใหม่คืออะไร Atmosphere ส่วนตัว
Your abilities are truly amazing.
นะมี ชั้นบรรยากาศส่วนตัวนะครับน่าจะหายใจในชั้นบรรยากาศส่วนตัวนี้ได้ โอเค กลับไปภารกิจหลักนะครับ ทางนี้เหรอภารกิจหลัก นี่ใช่ไหมที่แฟกชิ้นต่อไป อยู่ในนี้โอเคจัมป์ครับ
We've hit their engines and they are offline.
อะไรครับเนี่ย ระเบิดไปหนึ่งมีใครมาอีกไหม
Hey, Dad, want to hear a joke?
อย่าเพิ่งมาบอกมุกอะไรกันตรงนี้
Okay. Who can jump higher than a skyscraper in New Atlantis?
มุกเดิมด้วยมุกนี้พูดไปแล้วเล่าไปแล้ว
They're not jumping out of here.
Everybody!
Freestar Collective owes you, stranger.
Skyscrapers can't jump!
We, we really showed Ecliptic.
ไปครับ
Huh.
<laughs>
ขอบคุณที่ช่วยใช่ไหม
Most ships would have bugged out and left us with this mess.
ล่ะ
But you,
Okay.
total class act.
Good one, Cora.
ขอบคุณที่ช่วยนะ
Any way we can repay you?
Hey, next time you see Barrett, try it out on him.
จ่ายคืนยังไงดีล่ะ อยากได้ชิ้นส่วนซ่อมยานมีชิ้นส่วนซ่อมยานได้เพิ่มก็ไม่มีปัญหาเลยนะโอเคเอาไปเลย
Done. Can't stay here gabbing all day. Fly safe.
อยู่นี่ทุกวันไม่ได้นะขอให้ปลอดภัย โอเคครับ จัดไปครับ ปลอดภัยเช่นกันครับ
Touching down.
ไอออกจากยาน
Perhaps not the sort of place on which one would settle down.
ครับ let's go ขอคิวก่อน เปลี่ยนพลังมาเป็น gravity เหมือนเดิม โอเคครับผม let's go ทำไมหน้าตาเหมือนที่เคยมา เจอ spacer เหมือนกันด้วย เดี๋ยวไม่ยามมาลงไหม ซ้ำเดิมไปนะ อืม ซ้ำเดิมสุดๆ ช่างมันเราไปละ โอเคครับ มาเก็บ artifact อีกชิ้น อยู่ข้างในนี่เหมือนเดิมเลย หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ จะมี Starborn มาดัก อย่าคิดว่าไม่เห็น พอดีนายมีเลือดอยู่บนหัว โอเคครับ ดักทุกที่ มาขออนุญาต อืม โอเคครับผมไปกลับกัน นะฮะ สวัสดีครับ ฮัลโหล ยืนให้ก็ได้ อ่ะ แต่อยู่ตรงนี้ อะไร ทำไม เจ้ อ้าว หายเลย อ๋อ ถอยมานี่แล้ว โอเค ต้องไปนี่เหรอ ได้ ถ้ามันยังให้ไปต่อ แสดงว่ามีอีกที่ อีกแล้วเหรอ
Enemy engines down, Captain. They are D C three.
พังเรียบร้อย
That's it for the Crimson Fleet. But I got a little too exciting back there.
ว่าไง ตื่นเต้นไปหน่อย
My crew wants you to know how much we appreciate the help.
ตะเกีย ขอบคุณที่มา ช่วยมากๆเลยนะ
Any way we can repay you?
จะจ่ายคืนยังไงดีเนี่ย ขอตังค์แล้วกันนะครับรอบนี้ ได้อยู่ แล้ว
Thanks again for the help. Over and out.
ขอบคุณที่ช่วยนะ ลาก่อน โอเค เราไปต่อดีกว่า Grab Dive ในสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ วม
Imagine how someone must have felt. We're here, Cap.
โอเคครับ มาลงจอดกัน
Let's see what's on this ball.
โอ้ มีป่า มีภูเขา มีดอกไม้เต็มเลยครับ ดาวนี้ นะครับลง
No breathable atmosphere. A little extra excitement, eh?
หายใจไม่ได้ แล้วฝนเป็นกรดด้วย รีโหลดอีก คนเราอะนะ อืม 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 sniper แข่งกับเรา ขอกระสุนด้วยครับคนครับ ไหนอีกมา อืม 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 เทียบกับพวก Starborn ไม่ติด ระเบิด อืม พวกนี้เทียบกับ Starborn ไม่ติดนะครับ ใครอะ นี่ไง เข้าหน้า เข้า ทะลุแล้ว อืม ยิงเท้า
Ah, hello.
ตาย สวัสดีครับ ไปต้องเข้าข้างในใช่ไหม เปิดประตู มา มีคณะข้างล่างเนี้ย
Best not to leave anything useful behind.
ไปครับ ของอยู่ข้างล่างเราต้องลงข้างล่าง แล้วมีระเบิดทุกที่พวกนี้ขยันวาง มาเถอะมาเลย โอ้ยโอ้ยอย่าทะลุเข้าไปข้างในนั้น แล้วไปอยู่ในกล่องซะแล้ว สู้ๆนะครับ คนที่อยู่ในกล่องนั้นสู้ๆนะครับ มีคนอีกเหรอ คนนี้ไม่ได้อยู่ในกล่องใช่ไหม เอาระเบิดไป อืมอืมตาย ตังเยอะซะด้วย ส่วนเคลียร์อยู่ในกล่องไปนะครับไม่ต้องสนใจผม ไปลงอีก รีโหลดหนึ่งที่โอเค อ้าว มาก่อนนักวิทยาศาสตร์ นี่ใช่ไหมของที่เรามาตามหา อือหือทุกที่ ไหนวะ อืม อยู่ทุกที่ อ่า artifact อีกชิ้น ขอบคุณมากครับ ไปเรากลับกันเถอะ
Again. Who do you think will be the first to ask us questions?
กลับ มาแล้วครับ
Mateo or Noel?
มาอีกสองชิ้นแล้วครับ
Look at how far we've come.
เรามาไกลขนาดนี้ได้
It's all becoming so overwhelming.
แล้ว ทุกอย่างมันเต็มไปหมดเลยตอนนี้พวก Starborn พวก Artifact Vision เพลง
The Starborn, the artifact visions, the music. Is it all worth it?
มันคุ้มไหมเนี่ย
Mateo, are you
เมเทโอนี่นาย
having a crisis of faith?
มี crisis meltdown เรื่องความ
You?
เชื่อใจอย่างนั้นเหรอ
What if the Starborn are right?
ถ้าเกิด Starborn มัน ถูกล่ะ
What if our hunt for the artifacts is a fool's errand,
ถ้าเกิด ไอ้ quest ตามล่า Artifact ของเรามันเป็น
doomed to failure and catastrophe?
เรื่องโง่ๆที่ ทำให้ เรา
You think we're doing the wrong thing?
พลาดกันหมดนะ นายคิดว่า เราพลาดอย่างนั้นเหรอ
We just want answers.
เราก็อยากได้คำตอบ นะ
Isn't that why we all joined in the first place?
ไม่ใช่ว่านั่น เป็นเหตุผลที่เรามาเข้าร่วมด้วยกันเหรอ
The noble quest of discovery?
เพื่อที่จะตามหาความจริง พวกนายต้องหยุดเลยนะ ก่อนที่จะซีเรียสกันไปมากกว่า นี้
The concern is not unwarranted. We are unsure what we are dealing with here.
ไอ้ที่ กังวลกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไม่ต้องกังวลเลยนะ
I'm sorry. I'm not trying to shame either of you.
ขอโทษ นะ
Blame the workings of a worried mind.
ไม่ได้ว่า
I just hope that this journey doesn't turn us into something that we wouldn't recognize
จะไม่จะ ว่าอะไรนะ หวัง ว่าไอ้เรื่อง นี้ จะไม่ กลายเป็น
from where we are now.
เรื่องที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Hate to interrupt, but I have a favor to ask.
ไม่อยาก จะขัดแย้งเลยนะ แต่ ว่า
A lot of equipment on the Eye has reached the span's end.
มีเรื่อง ข้องขอนะ
If we're going to find more artifacts further out, we need work done.
ที่ The Eye อุปกรณ์ที่ The Eye ต้องอัป
Got the nods and signs from Sarah and Walter for the materials, but I need hands.
เกรดแล้ว อืมต้องมีของแล้วแต่ว่าต้องให้ช่วยทำอะนะ ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปที่ The Eye เลย
Won't be going alone.
ไม่ได้ไปคนเดียว หรอก
Need more than just the you and I.
ต้องมากกว่านายกับฉันอะนะ
Asked around. A few constellations are already on their way up.
ถามคนอื่นด้วย มี constellation คนอื่นกำลังขึ้นไปอีก ได้เพิ่มอีกสองชิ้นแล้วนะครับ โอเคครับผม ผมก็ต้องขออนุญาตพัก Starfield Part ที่ หก เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คำถามเริ่มเกิดขึ้นในกลุ่มแล้วนะครับ ว่าไอการตามหาของเรานี่มันคุ้มหรือเปล่า มันจะพาเราไปซวยกันหมดหรือเปล่า ทุกครั้งที่เก็บ artifact หรือว่าได้ skill เริ่มมีทหารของ Starborn มาดักเราแล้วนะครับ หายตัวได้แถมพอยิงตายแล้วอยู่ดีหายกลายเป็นฝุ่นไปเฉยเลย ต้องมาตามกันดูต่อนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับใครที่ชอบ part นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ